อ้าวแล้วครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็กลับมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkanbattle อีกแล้วแล้ววันนี้จะมาทำการ รีวิวตัวละครนะครับของบาดัค EZA กันนะฮะก็มาได้ EZA แบบไม่ได้คาดคิดมาก่อน แต่ก็เข้าใจได้ถ้ามันตามแบบตามกิจกรรมแล้วอ่ะ เดี๋ยวนี้คือเขาจะได้ EZA LR ยุคเก่าไงตามกิจกรรมใหญ่ๆเนาะไล่มาตั้งแต่6ปีแล้ว6ปี EZA อันนั้นมัน Exclusive หน่อย EZA LR Go Feed ไซยาเดย์ EZA บูลี่ นะครับแล้วก็กิจกรรมของเบต้าของเซิร์ฟญี่ปุ่นนี่เป็นการ EZA เบต้ามาจินไซยา2และนี้ก็คือ Worldwide นะครับ EZA Lr Bardock ก็ ผิดคาดที่เราหวังไว้ว่าเราอยากจะเห็นในนั่นน่ะ EZA โกคูนาเมกแต่ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็เข้าใจได้เพราะว่าโกคูนาเมกนี่คือมันเป็นผู้นำที่แบบว่าเป็นผู้นำแคทที่ไม่ได้เก่ามากนะ เท่าที่สังเกตมาตัวละครที่เป็นจะได้ EZA ในช่วงนี้จะเป็นผู้นำแคทที่เก่าๆหน่อยแต่โกคูมันคงใหม่เกินไปก็เลยไม่ได้ก็เข้าใจ นะครับผมก็แอบเสียดายนะมาพูดนอกเรื่องมาสักไกลเรื่อง EZA นั่นแหละก็ตามชื่อคลิปนะครับรีวิวบาดัค EZA หลังจาก EZA นะครับความสามารถของเขามันจะโกงขึ้นเยอะเลยนะผมนี่ชอบมันตั้งแต่ออกมาใหม่แล้วชอบเพราะ art มันสวยมากๆใครว่าบ้างว่า art มันสวยโคตรสวยเลย นะครับมาดู skill ของบาดัคกันดีกว่านะฮะหลังจาก EZA ก็เป็นยังไงกันบ้าง หลังจาก EZA นะครับผู้นำนะครับนำให้กับ Super PSY คีบวก4นำ 120% ผู้นำทีมสีได้เลยนะครับนำคีสูงนำเปอร์เซ็นต์ได้โอเคแล้วก็นำให้กับขัดตัวร้ายนะครับคีบวก3ขัดตัวร้ายบ้าอะไรสีเหลืองตัวร้ายคีบวก3 90% นะครับเอามานำมาช่วยใน VDUC ผู้นำสีทีมสีได้เผื่อใครไม่มีผู้นำสีอะไรอย่างนั้นนะครับผม ถ้าไม้ตายเล็กนะครับจากแค่เพิ่ม ATK 50% แค่อย่างเดียวเนี่ยเปลี่ยนจาก ATK เป็น Defense ด้วยนะครับเกลี่ Racing ATK และ Defense 1 turn นะครับเพิ่ม ATK Defense 50% 1 turn แล้วก็ลด Defense ศัตรูแบบเกลี่ Lower Defense นะถือว่าดูดีมากนะครับตีแรงถึกขึ้น ลด Defense แบบเกลี่ด้วย ถ้าไม้ตาย 18 คีนะครับเป็นการ Raising Defense 1 turn เพิ่ม Defense แค่ 30% นะแล้วก็ตี Mega Colossal Damage แล้วก็ Seal Super Attack ได้นะครับซิลได้แล้วก็เพิ่ม Defense ก็ แอบเสียดายว่าทำไมไม้ตายใหญ่มันดูแบบมันดูไม่ดีถ้าไม้ตายเล็กเนาะ ไม้ตายเล็กมันดูดีมันดูแรงกว่า <laughs> มันดูได้หลายๆอย่างมากกว่าก็แอบเสียดายนะครับ passive เนี่ยเปลี่ยนไปหลายหลายกระดานเลยนะเปลี่ยนเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆผมว่านะครับ มี ATK Defense ตั้งต้น 100% นะครับแล้วก็จะบวก ATK เพิ่ม 20% ทุกครั้งที่วน turn มานะครับสูงสุดถึง 59% ก็คือวนมาประมาณ3รอบนะครับแล้วก็เมื่อมันทำการโจมตีถ้าแม่ตายใหญ่เนี่ยจะบวก ATK เพิ่มอีก 40% นะครับเป็น buff เปอร์เซ็นต์ช่วง 2 ด้วยดังนั้นตัวละครตัวนี้เวลามี support มาอยู่คู่เนี่ยมันจะได้ damage จากตรงนี้แรงขึ้นมากๆก็เป็นอีกตัวละครที่มี support ยืนคู่มันจะ damage แรงขึ้นเยอะเลยนะฮะผม แล้วก็จะได้คีบวก6คีนะครับเมื่อเจอศัตรูแค่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าเมื่อเจอศัตรู2ตัวหรือมากกว่านั้นเนี่ยจะได้เป็นคีบวก4คีแล้วก็เพิ่ม defense 70% ด้วยนะครับก็คือเจอ1ตัวไม้ตายใหญ่ได้ง่ายมากเจอ2ตัวนะครับได้ไม้ตายใหญ่ยังโอเคอยู่เพราะได้คีเพิ่มมา4คีถือว่าไม่ได้น้อยนะคี4คีเนี่ยถือว่าไม่ได้น้อยเลยแล้วก็ถึกขึ้นด้วยนะครับ ผมว่าเจอ2ตัวจะเก่งกว่าเยอะเลยนะถึกขึ้นไม้ตายก็ได้ยังคงได้ดีขึ้นนะครับผม แล้วก็ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์เมื่อเจอกับฟรีเซอร์นะครับเมื่อเจอตัวละครที่ชื่อว่าฟรีเซอร์เป็นศัตรูเนี่ย เมื่อเจอศัตรูที่ขึ้นชื่อว่าฟรีเซอร์นะครับบาดับจะได้ buff เพิ่มขึ้นนะครับเป็น buff คิบวก12คิ คือแบบได้คิโคตรเยอะไม้ตายใหญ่การันตีแน่ๆแล้วก็ ATK บวก 100% นะครับ แล้วก็จะโจมตี critical hit 1ครั้งนะครับ one only น่าเป็นการตีคีแค่1ครั้งเมื่อเจอฟรีเซอร์นะครับ ไม่ชัวร์ว่ามันได้ buff 1ครั้งนี่คือ1ครั้งตรง buff ที่มันได้ ATK กับคิหรือว่าได้ buff critical 1ครั้งไม่แน่ใจ นะครับแต่เห็นมาว่าเป็น buff คีแค่1ครั้งมั้งต้องลองเล่นดูว่าเป็นยังไงนะครับผมนั่นแหละนี่ก็คือ passive ของบาดักนะก็ถือว่าเก่งขึ้นเยอะเลยนะเอาจริงเป็นตัวละครที่แบบเปิดมา damage จะแรงมากๆเวลาเจอฟรีเซอร์นี่คือมันสามารถแบบตีขึ้นหลัก6ล้านชิวๆผมบอกเลย6ล้านชิวๆแน่ๆมาทรงอย่างเงี้ยตีแรงแน่ๆแหละประมาณ5ล้าน6ล้านแหละครับชิวๆได้อยู่นะตรงนี้นะครับซึ่งผมเองก็ไม่ได้อัพลิงก์หรือว่าปลดเส้นทางเท่าไหร่เพราะว่าได้มาแค่ตัวเดียวนะครับผมได้มาตอนกาชา Step Up ปีใหม่จำได้ขึ้นใจเลย ก็เดี๋ยวไปลองดูดีกว่าว่าการเล่นจริงของมันมันจะเก่งกาจขนาดไหนนะครับผมนะนี่ คุณพ่อของซงโกคู บาดัก มาครับเรามาลองเจอกับ ฟรีเซอร์ก่อนจะได้รู้ว่าเวลาเจอฟรีเซอร์เนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะครับมันจะ เป็นยังไงนะผมจะเริ่มเล่นจากเจอฟรีเซอร์ก่อนแล้วค่อยไปเล่นแบบธรรมดาปกติครับ ตามที่เราเล่นกันปกติเลยอ่ะคือเจอด่านพวกแบบ ด่าน Fighting Legend อะไรอย่างนั้นนะครับผม นะเพราะว่าตัวมันเองมันเก่งกับฟรีเซอร์ เหมือนกับโกคูแหละนะแข่งกับฟรีเซอร์นะครับผมนี่เปิดมานี่คือคีเต็มหลอดเลยเพราะว่ามันได้ buff คีเยอะมาก คีไม่เจอฟรีเซอร์12คี คีไม่เจอ1ตัวอีก6คีอ่ะมันได้คีแบบการันตี18คีง่ายๆเลยเว้ย และบวกกับคีผู้นำคี passive คีลิงก์อะไรหลายๆอย่างมันก็นะไม่ตาย24คีการันตีอยู่แล้วโคตรเยอะเลยก็มาครับทีนี้นะครับเรามีลิงก์ทำงานอยู่4ลิงก์นะครับมีลิงก์ LR บ้างแหละแต่ลิงก์ไม่ได้สุดเท่าไหร่ต้องลิงก์กับพวกบาดักตัวอื่นนะครับผม นะ ที่เห็นต่อจากนี้นะครับจะเป็น damage ที่แรงเมื่อเจอฟรีเซอร์แต่ยังแรงไม่สุดนะครับ แรงสุดต้องมี support ด้วยมีลิงก์ที่ดีกว่านี้ด้วย นะก็มาลองดูกันว่า damage จะเท่าไหร่ นะครับตัวผม 55% นะ มาฮะ มีเปิดมา5ล้าน3นะครับ 55% นี่แหละเป็นตัวละครที่แบบว่าตีเปิดมามันตีแรงมากเลยหลัก5ล้านได้เลยอะ และ critical การันตีเมื่อเจอฟรีเซอร์นะครับ โคตรดีเลย แต่ ด่านยากๆที่มันเกี่ยวกับฟรีเซอร์มันก็ไม่ได้มีมากนะเว้ย <laughs> เอาจริงแล้วอ่ะ <laughs> มีเป็นแค่ด่านใหม่ของ Epic Showdown ใช่ไหม Epic Showdown อะไรปะด่านEpic Battle ดิ Epic Showdown มันด่านนั่นด่านเก่า ซึ่งก็เป็นตัวละครที่เก่งนะเอาจริงดูจาก passive ต่างๆนานามันเก่งนะแต่ว่าถ้าถามเรื่องการใช้งานจริงจะไปด่านไหนได้บ้างก็คงไม่รู้เหมือนกัน นะครับทีมมีให้อยู่ก็มีให้อยู่ไม่กี่ทีมเหมือนกันนะตรงเนี้ยผมมองเป็นอย่างนั้นเลย ทีมไม่ได้เยอะมากด้วยเท่าไหร่ คงมีทีมโกแฟมทีมบาดักอะไรอย่างเงี้ยแหละมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเล่นหลักๆเอามาเล่นจริงมันไปด่านไหนได้บ้างนะทีมไหนได้บ้างก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแหละรอบนี้นะครับเรามาแบบปกติแล้วอันนี้คือ buff เมื่อเจอฟรีเซอร์ออกไปแล้วนะอันนี้ไม่เจอฟรีเซอร์แล้วนะครับผม buff ATK 100% buff คีหายไปแล้ว นะ เป็น buff ที่เพิ่มมาเมื่อเจอฟรีเซอร์แหละตอนตามเนื้อเรื่องไง4ล้านยังคงที่ตีแรงอยู่นะขึ้นหลัก3ล้านได้ก็โอเคแล้วนี่มัน4ล้านเลยแหละ แล้ว support ไม่อยู่ด้วยมีแต่แค่ลิงก์ไง critical อ๋อ โอเคสรุปนะครับสรุปตัวมันเองเนี่ย ไอ้ buff critical เนี่ยมันจะอยู่ตลอดนะครับเมื่อมันเจอตัวละครที่ชื่อว่าฟรีเซอร์แต่ buff ที่หายไปเนี่ย buff ที่เป็น1ครั้งแบบ1ครั้งเท่านั้นเมื่อเจอฟรีเซอร์คือ buff ATK กับคีต่างหากเว้ย แต่ว่า buff critical ยังคงอยู่ถาวร งั้นผมมองว่าดีดีเลยดีผมมองว่าดีมากเพราะว่า มันจะได้ critical ได้ตลอดเวลาไง คือตัวละครแบบไม่ปลดเส้นทางก็ยังโอเคได้เมื่อเจอฟรีเซอร์ใช่ไหมล่ะอย่างน้อยมันสามารถเตะคีได้ มันเพียงแค่ว่ามันยิ่งผ่านมันยิ่งตีเบาเฉยๆมันจะยิ่งตีเบาลงเฉยๆอะไรอย่างนั้น นะมันจะยิ่งตีแบบไม่ได้มี buff อะไรมาให้ตั้งต้นแล้วนะครับผม อย่างนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะ คือดีมากๆเว้ย มันการันตี critical มาเจอฟรีเซอร์เอาง่ายๆคือเหมือนโกคูโตใหม่สีม่วงเลยเว้ยเหมือนกันเลยพ่อลูกเหมือนกันเจอฟรีเซอร์แล้วมันจะแค้นมันจะตีคีให้ได้อะไรอย่างนั้นเลยนะครับ ตามนั้นเลยอ่ะ งั้นก็ดีแหละ ก็น่าสามารถเอาไปช่วยในการเล่นพวกด่านฟรีเซอร์มันยากๆได้แหละนะช่วยบางด่านได้ด่านฟรีเซอร์ Epic Battle อะไรอย่างนั้น นะครับ มาครับแล้วเรามีลิงก์กับบาดักตัวสีแดงด้วยนะฮะมีลิงก์ damage มาเพิ่มจากไฟเออร์ไพรส์ด้วยนะตรงนี้น่าจะโอเคเลย ผมต้องให้บาดักโจมตีไปก่อนช่องแรกไม่งั้นนี่มันจะไอ้บาดักแดงจะฆ่าให้ตายก่อนแน่ๆเลย ดูทรงแล้วนะฮะ ซึ่งอย่าลืมนะครับว่ายิ่งบาดักวน turn บ่อยมันยิ่งได้ ATK เพิ่มนะครับมันได้ buff ATK เพิ่มทีละ 20% ต่อการวนมา1ครั้งด้วย ดังนั้นก็ยิ่งอยู่นานก็ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ สูงสุด 59% เกือบ 60% เลย วนมาครบ3ครั้งก็ครบ passive แหละ นะครับ อันนี้เหมือนจะขาดอีกหนึ่งครั้งไม่ก็ครบแล้วมั้งน่าจะขาดหนึ่งครั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ damage 4.2 ล้านนะครับคีไม่เต็มหลอด24คีนะเว้ย โอเคเลยนะลิงก์ก็ไม่เต็มนะฮะโคตรสุดเลยนะตัวมันเองมัน damage แรงมากเลยอะ โคตรแรงอะ คือ buff ครั้งแรกไม่ต้องสนใจก็ได้เว้ยช่างมันเลยเว้ย buff ครั้งแรกเพิ่มให้แรงขึ้นก็จริงนะแต่ เอาจริงนะ damage หลังจากที่มันไม่ได้มี buff 100%มันก็ยังโอเคอยู่ดีเว้ย มันยังคงแบบทำ damage เกือบหลัก5ล้านมันก็ถึง5ล้านได้เลยก็ว่าได้ turn นี้รู้เรื่องแน่ๆนะครับ active 2ตัวนะครับ buff เปอร์เซ็นต์ ATK ให้บาดักนะครับผม นะน่าจะรุนแรงใช้ได้เลยจริงๆตรงนี้ นะครับผมบาดักแดงตัวเก่าจาก5ปีเนี่ย buff active 22% ปัง 33% นะครับแรงแน่ๆแรงแน่นอนผมบอกเลยว่าแรงแน่ๆนะครับ และคือ buff passive ของบาดักก็ครบแล้ว passive เปอร์เซ็นต์ ATK ก็ครบแล้วนะครับ นี่แหละมาดูกันว่า 55% นะครับ แล้วก็ buff ฟรีเซอร์หายไป buff เปอร์เซ็นต์ 100% ATK หายไปนะครับแต่ว่ากับการ passive 20% ครบ 3 ครั้งแล้วนะครับ damage จะขนาดไหนนะฮะ 55% ผมว่าขึ้นหลัก6ล้าน7ล้านได้แหละมั้ง6ล้านเนี่ยเป็นทุนต่ำเลยแหละ6ล้านเป็นขั้นต่ำแน่ๆผมบอกเลยนะ มาฮะ damage นะครับผม 7.9 ล้านโคตรแรง บอกเลยว่าแรงจัดๆแรงจี๊ดจ๊าดมากๆฮะเรียกได้ว่า8ล้านเลยก็ว่าได้ damage เมื่อกี้ 7,990,000 55% ก็เอาเรื่องมากๆฮะแล้วคือลิงก็ไม่ได้อัพเต็มด้วยนะลิงยังเวล3เวล4อยู่เลยฮะ มันเป็นตัวละครที่โจมตีแรงมากเลยว่ะ ผมชอบตรงที่ว่าไอ้ buff critical เนี่ยมันขอแค่เจอฟรีเซอร์ก็ critical ได้แล้วเว้ย ไม่ใช่แค่หนึ่งครั้งหรืออะไรเป็น buff critical จากฟรีเซอร์แบบตลอดเลยอ่ะเจอฟรีเซอร์ปุ๊บตี critical ตลอดเลยนะครับถือว่าดีมากๆตรงนี้ ตอนแรกก็แอบคิดว่ามันจะ critical หนึ่งครั้งหรือเปล่าวะอย่างนั้นมันจะดูไม่สุดเท่าไหร่ป่ะมันจะดูกักๆไหมแต่เอาจริงไม่ใช่นะครับมันตี critical มาเจอฟรีเซอร์ตลอดเวลาเลย ก็ถือว่าเจ๋งนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเราไปลองเล่นด่านพวกด่าน SBR ดูไหมเราเบื่อด่านเกมยาวเนาะด่าน SBR บ้างดีกว่านะฮะผมว่าเป็นยังไงนะ มา โอ้เปิดมาได้สวยนะ support 2ตัวเลยแล้วเจอฟรีเซอร์ด้วยในด่าน SBR นะครับ อันนี้เป็นด่าน Extreme SBR นะครับผมเจอกับฟรีเซอร์ด้วย เฮ้ย ผมอยากรู้ว่าเวลามันเจอฟรีเซอร์ เวลาตีใส่ตัวละครตัวอื่นมันยัง critical อยู่เปล่าวะ คือขอแค่เจอหน้าก็พอใช่ไหมเจอหน้าแต่ว่าตีตัวอื่นก็ critical ใช่ปะ ขออ่าน passive ใหม่สิ อู้ defense 150,000เยอะมากเลยวะ passive คือ when there is enemy who name ก็คือเจอหน้าฟรีเซอร์ก็สามารถตีคีได้เหรอ น่าใช่นะคือเจอฟรีเซอร์แล้วตี critical เลย นะก็คือ passive เดียวกันกับไอ้นั่นแหละกับเปอร์เซ็นต์ ATK อะไรครับ เจอหน้าฟรีเซอร์ ตีตัวไหนคนตัวไหนก็ critical ได้เหมือนกัน สมมติเนี่ยผมเจอหน้าฟรีเซอร์สีฟ้าแต่ว่ากลับกันไปตีตัวละครไอ้โตโร่สีแดงเนี่ยโตโร่ <laughs> ไปจำมาจาก ROV มันมีเขาเป็นควายเหมือนกันเนี่ยเป็นวัวกระทิงเหมือนกันไอ้ตรงนี้นะครับผม ตีเสร็จปุ๊บก็สามารถตี critical ได้แน่ดูทรงลองแล้วกันนะลองดูดีกว่าลองดู น่าสนใจนะฮะ มาลองตีดูแล้วกันว่ามันจะตี critical ได้จริงไหม ตีใส่วัวกระทิงนะฮะ แล้วก็มาดูว่ามันจะสามารถรับ damage ได้ดีขนาดไหนสำหรับเจ้าบาร์ดัก EZA LR ตัวนี้นะครับ Defense 140,000 140,000ยังไม่น่าโอเคนะผมว่าใช้เทมดีกว่าปะถ้าเอาไว้ชัวร์นะไม่อยากตายเท่าไหร่ตอนนี้นะฮะ มาครับลองดูว่ามันจะ ตี critical ได้ไหมแล้วก็จะตีแรงขนาดไหนนะฮะมี support 2ตัวนะครับ 170,000โดนแรงใช้ได้ damage 6,500,000แรงมากๆ 6,500,000การันตี critical เนี่ยมันถือว่าสุดยอดมากเลยนะเนี่ย เหมือนตัวใหม่เลยเว้ยเหมือนตัวใหม่เลย เปลี่ยนเข้าเป็นตัวละครตัวเก่าเฉยๆเห็นไหม เจอหน้าฟรีเซอร์ตีใครก็ได้ครับมันจะตี critical หมดเลยเว้ยดังนั้นผมว่าใน SBR แม่งสุดเว้ยSBR เนี่ยเล่นได้โอเคเลยเพราะว่ามันมีซิลด้วยนะครับตีแรงด้วยอ่ะ คือเวลาคุณเจอฟรีเซอร์ในแบบในด่าน SBR นะคุณตี critical การันตีเลย แล้วคือฟรีเซอร์ด่าน SBR มีเยอะด้วยไงเวลาเจอฟรีเซอร์ด่าน SBR มีเยอะ ด่านสีเนี่ยเจอบ่อยนะครับ ด่านพวกด่านสีจะเจอฟรีเซอร์ใน phase 2อะไรอย่างนั้นนะครับผม ด่านแคทก็มีฟรีเซอร์อยู่บ้างแบบบางด่านเช่นด่านเนี้ยด่าน Super Card Only มีฟรีเซอร์มาให้อยู่ ก็นะสามารถช่วยแบกได้เลยนะครับถือว่าเจ๋งนะ เจ๋งมากเลยก็อย่างที่เห็นนะครับตามนี้นะครับว่า damage ของเขาเนี่ยถือว่าหนักหน่วงใช้ได้เลย นะครับยังไงก็คงไม่ต่ำกว่า3ล้านแหละจริงๆถ้าคุณจัดทีมโอเคแล้วอ่ะ เพราะขนาดผมลิงก์ก็มาเดี๋ยว up นะครับ support บางคืนก็มาเดี๋ยวมียังตีขึ้นหลัก4ล้านได้สบายเลยสุดยอดมากๆนะครับเรียกได้ว่า4ล้านนี่คือเป็นขั้นต่ำเลยแหละ นะ4ล้านเป็นขั้นต่ำเลยอ่ะ โหสุดๆเลย ก็คงเป็นตัวละครที่ EZA ตามยุคสมัยแหละ นี่มันสมัยใหม่แล้วไง EZA มาจะให้มันกากก็กระไรอยู่นะฮะ ปกติตัวมันเองมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอยู่แล้วตัวก่อน EZA ก็ไม่ได้ใช้งานได้บ่อยอยู่แล้ว นะครับ ผมจะตีใส่ฟรีเซอร์แล้วกันนะปิดฉากฟรีเซอร์ดีกว่านะครับมันถึงเวลาแล้ว ฟรีเซอร์ต้องตายด้วยน้ำมือของฉัน บอกเลยว่านายต้องตาย อันนี้ไม่ได้ใช้ item นะครับเนี่ยโดนมาแรงโดนตบมา 61,000 แรงมาก <laughs> damage 4.5 ล้านเห็นไหม ไม่ต่ำกว่า4ล้านอ่ะสุดจัดไหมล่ะ 4 ล้าน 5การันตี critical มัน โคตรสุดยอดอยู่แล้ว การันตีคีไม่พอมีซิลด้วยเว้ย ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถตีแม่ตายต่อมาได้นะครับ แม่งตายก่อนด้วยซ้ำเว้ยเพราะแม่งตีแรงบาดักมันตีแรงมาก การันตีคีตีขั้นต่ำ4 ล้านเนี่ยแรงมากๆอยู่แล้วอ่ะ เหมือนพวกโกคูตัวใหม่กับฟรีเซอร์ตัวใหม่เลยเว้ยเหมือนลูกตัวเองเลยอ่ะเหมือนลูกตัวเองเลย ลูกตัวเองก็ตี critical จะชัวร์มาเจอฟรีเซอร์แล้วก็ damage ก็ประมาณนี้แหละครับ damage คงประมาณ4 ล้าน5 ล้านนี่แหละ เพียงแค่ว่าตัวละครตัวลูกมันจะสามารถ stack ATK ได้ไง stack ATK stack defense ได้แต่ว่าพ่อไม่สามารถ stack ได้แค่นั้นเองนะครับคล้ายๆกันเลยอ่ะโคตรโหดอ่ะงั้นผมก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ละกันนะครับไม่อยากยื้อยาวแล้วนะครับก็ จากที่ลองเล่นมานะครับมาลองวิเคราะห์ดีกว่านะ ตัวมันเอง damage แรงมากเก่งมากๆนะครับ damage แรงเจอฟรีเซอร์ไม่ต้องพูดถึงเลยการันตี critical นะครับแต่ว่าผมว่า แง่ defense เนี่ยมันยังมีนิดนึงอ่ะมันยังไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะ มันไม่สามารถแบบรับตีได้สบายนะครับ อันนี้คือพูดถึงไอ้ด่านแบบด่านยากๆนะเล่นด่านยากๆเช่นด่านเทพ ด่าน Legend โกคู GT อะไรอย่างเงี้ยมันยังคงรับไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ว่าด่านธรรมดาด่านอีเวนต์ธรรมดา EZA โดคังอีเวนต์นี่คือสบาย นะครับแค่แสนบวกก็สบายแล้ว defense มันอะสบายแล้วนะครับผมก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ต้องตีแม้ตายไปก่อนแล้วมันจะค่อยถึกนะครับมันจะค่อยบวก defense เพิ่มนะครับผมดังนั้นก็คือโดนดักหน้ามันก็ ไม่เหมาะกับการโดนดักหน้าเท่าไหร่ นะครับควรเล่นช่อง2ช่อง3อะไรเงี้ยช่อง2เหมาะสุดจะได้ยืนคู่ลิงก์เอาลิงก์แล้วก็เอา support ด้วยนะฮะ ก็คิดว่ามันต้องปลดเส้นทางก่อนมันจะเก่งมากๆนะเก่งที่ว่าเล่นในด่านไหนก็ได้ไม่เจอฟรีเซอร์ก็เก่งได้นะครับผมเพราะว่าผมคิดว่า ถ้าไม่เจอฟรีเซอร์เนี่ยมันจะเสียโอกาสในการตีคีไปและตัวมันเองเป็นสีเหลืองไงโอกาสคีมันน้อยนะครับนอกจากว่าจะหา skill off critical ให้มันใส่เอาอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาส critical อยู่แหละแต่มันก็มีโอกาสติดน้อยไงผมว่าปลดเส้นทางสักหนึ่งเส้นทางกำลังโอเค ให้มันสามารถมีโอกาสในการคีมาให้หน่อยนึงน่าจะโหดเลยเว้ยนะครับอารมณ์คล้ายๆกับ UI แดงผมว่า นะตีแรงแต่ว่าถ้าไม่คีมันก็ตีไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับความเห็นของผมนะครับก็ถือว่าเก่งเลยแต่งานมีให้ทำไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เก่งมากแหละรู้ๆเก่งกันเก่งรู้ๆกันอยู่มันเก่งขนาดไหนเก่งมากนะครับผมงั้นก็โอเคละกันคลิปนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมีอะไรอยากแชร์ความเห็นอยากพูดคุยก็สามารถ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมยินดีอย่างยิ่งนะฮะงั้นก็โอเคคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย